โอเคนะครับก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่BAIMAI ROV Channel ครับวันนี้นะครับก็มาเอาชีวิตรอดนะครับ หรือ Let's Play ในคอม part ที่หนึ่งครับ ก็ได้ตัดไม้ไปแล้ว แล้วก็ craft มาหน่อยนึงแล้ว แล้วก็นะครับมีเพื่อนมา แต่เพื่อนไม่ได้จอยครับมาคุยอย่างเดียวครับ ส่งเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าชื่ออะไรครับ
ชื่อกวินครับ
มี channel ไหมครับ
อ๋อมีครับ
ชื่อชื่อ channel ว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว ชื่อรายการว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ
อ้าว
อ้าวคุณเล่นไปเลยครับผมไม่ต้องมาถามผม
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับครับ
ผมรู้ว่าว่าคุณมี channel เดี๋ยว
ครับครับ
จะทิ้งลิงก์
เดี๋ยว
ทิ้ง
ครับทิ้ง
ลิงก์ channel ไว้ครับ
ผมไม่ต้องครับ ครับครับ
ทิ้งลิงก์ channel ของกวินไว้นะครับ
โอเค ครับครับ มาเล่นกันต่อเลยครับมาตอนนี้คุณใบไม้เขาอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่งนะครับ
สงสัยก็เป็นคน
หรือว่าทุ่งหญ้าตะวัน
ก็เป็นคน
หญ้าตะวันนาครับ
ก็ไปลองเป็นคนพากย์นิทานดิตามไม้เล่นเนี่ย
โอเค ในกาลครั้งหนึ่งแห่งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเด็กชายอาโอเขามองวัวอยู่แล้ววัวทำตาหลีใส่เขา วัวก็เดินหนีไป แต่นั้นเขาก็ได้ตัดต้นไม้ต้นหนึ่งที่ชื่อว่าต้นไม้ต้นโอ๊ก หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาตัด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 ได้ท่อนหนึ่งแล้ว ตัดอีกท่อนหนึ่ง โดยที่ต้นไม้ไม่ล้มลงมาเป็นไปไม่ได้ โอ้แม่เจ้า
แล้วถ้า
ไม่เล่นเลยครับ
แล้วถ้าอัดครั้งนี้มันเฟลอะครับ
มันเฟโอ้แม่เจ้า ก็ต้องมีภาคพิเศษมาครับอันนี้คือภาคพิเศษเอ้ยภาคพิเศษครับเออ
อ๋อครับ
ภาคพิเศษจะมีถึงภาคที่สามนะครับ
ขนาดนั้นเลย
แล้วจากนั้นก็จะจบ
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่งครับ
เดี๋ยวลองเอาหน้าคุณกวินมาอยู่บนหน้าจอนะครับ
โอเคครับ
หนึ่งสอง สาม ตึ้งอ่ะขึ้นมาแล้วครับ
สวัสดีครับ
<laughs> แค่นี้ครับ เป็นแค่รูปภาพนิ่งครับ ให้รู้
อ้าว
โฉมหน้าของคุณกวินนะฮะ
เจ๊
เอาวิ่งโหเอาหาอะไรกินละ
โอเคทุกคนต้องหาอะไรกินแล้วก็ขุดลดเลือดเหลือสักประมาณ เอ่อห้าห้าใช่ไหม
เลือดเต็ม
ห้าหรือสี่
เออเออ
ไม่ไม่ไม่หลอดอาหารหลอดอาหาร
เนี่ยเนี่ย มีกินแล้ว
โอเคเราจะ ฆ่าเลยฆ่าเลยโอ้ยมันรักอ่ะ
นี่ตาย
เอาบ้าไอ้เหี้ยบ้าอ่ะโอ้อ่อมลงเลยเหี้ย เออคุณเป็นนะครับผมขอถามเลยนะครับในตัวละครนี้มีตัวอะไรบ้างครับ
ครับ มีมีหมูมีแกะมี ไก่ มี กะเว้ยมีเออวัวครับ
อืม
กระต่ายด้วยครับ
คุณเป็นสร้างบ้านได้ยังเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมืดแล้วนะ
เออเนาะ
อืม
แป๊บหนึ่งครับโอเคสร้างอะไรดี
ขนาด ขนาดผมไม่ได้ เอ้ยอย่ามืดแล้วนะผมมาครับมามืด
เออ เที่ยงเที่ยงเที่ยง เที่ยงละ
มืดเร็วจะตายจริงเหรอ
ตรงนี้เลยไหม
ไม่รอหาเรื่องรถละ อะไรเนี่ยอะไรอะไรกันอยู่
สวัสดี
อะไรเนี่ย
นี่แม่กวินครับ
อะไรเนี่ยไปไหม
ครับ
เห็นแม่ปะ
โอ้ มันไม่ขึ้นที่หน้าจอหรอครับ
อ้าว
มันไม่ขึ้นที่หน้าจอครับขึ้นแต่เกมครับ
อ้าวเหรอ
เออ กวินเห็นแค่นั้นแหละ
แต่ว่าเขาได้ยินเสียงจะได้ยินเสียงเดียวดิ
ใช่
โอเคดีมากจะได้ไม่ต้องเห็นหน้า
เดี๋ยวไม้เอาภาพกวินขึ้น
โอเคโอเค
โอ้ได้หกสิบสี่
ปักพอนะ
เออ เอาหน้าอย่างนั้นเลยเหรอ เอาหน้าอย่างนั้นเลยเหรอ
อ่านั่น
เอาหน้าอย่างนั้นเดี๋ยวส่งไลน์มาให้ไม้โอเคไหม
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยว part part ที่สองนะ
เฮ้ย นี่แหละนี่บ้านนะ
เอาไม่มีประตูสองประตูอ่ะ
เอาประตูเดียววะ
ประตูเดียวดีกว่าเพราะเดี๋ยว ถ้าเกิดประตูอีกประตูนึงก็ต้องเผื่อซอมบี้มันมา
โอเคครับอันนี้ทำตามคุณกวินบอกนะ
โอเคครับ หน้าปะครับไม่เห็นครับ โอเคครับสวัสดีครับ
มาสวัสดีอะไรตอนนี้
ทำไมไม่สร้างบ้านไม่สร้างบ้านเดี๋ยวไม้ก็หมดเร็วอ่ะ
ไม่ให้สร้างไง
ไม่ไม่เออใช่อย่างนั้นแหละเพราะว่าตามใจไปไม้อ่ะแค่เป็นคนแนะนำไม่เฉย ไม่เป็นภาพพิเศษไง
อ๋อครับ พาร์ทมีคนมาแนะนำใช่ไหมครับ
เอาเหมือนมีคนมาแนะนำอ่ะ
ไม้จะหมดแล้ว
เออมาเห็นไม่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 เห็นต้นนั้นไหม ต้นสูงนั่นอ่ะเฮ้ยหันไปทางนี้หันไปทางนี้ทางตรงอ่ะแบบทางตรงของหน้าใบไม้อ่ะ
อะไร
ไม่ใช่หันนี่เออนั่นแหละเออแต่ต้นสูงไปมาโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวไม่เก็บนะ ครับ ไปไหม
<laughs> ขาดไม้อันเดียวเองเดี๋ยวกินก่อน
กินกันหิว กินเนื้อสดลงพยาธิเข้าท้องนะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอ้ยได้ไข่ไข่ไก่มาด้วย เฮ้อ เฮ้ย
โอเค แล้วแจ้แจ้
แจ้แจ้ไม่มา
ได้มันมา ยังไม่เปิด
เดี๋ยว
ขอโทษทีนะมีเสียงรบกวนเข้ามาหน่อย
เออต้องพูดอย่างนี้ดิที่รายการตัวเองไม่เห็นพูดเลย รายการตัวเอง
ขอโทษนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ย
มีเสียงรบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
โอเค
ตอนนี้ประสบผลสำเร็จหรือยังครับ
ประสบแล้วครับ
คือได้บ้านได้บ้านมาหนึ่งละเอ้ยได้บ้านหนึ่งละได้บ้านแล้วครับประตูยัง
เนี่ยกำลังจะค้ามเนี่ย
อืม
เฮ้ยนี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรฟ้าฟ้า
อืม ขอโทษนะครับ
โอ้ได้ประตูมาสามอัน
โอ้โหแล้วไม่มาเอาบล็อกอย่างนั้นทำไมอ่ะ
อ่ะ
มันต้องประตูไอ้นี่ประตูประตูใต้ดินอีกมันมันต้องขุดเหมืองไม่ใช่เหรอ เห็นแบบทุก
เออ
part มันก็ชอบขุดเหมืองอ่ะ
อ้อมขุดอยู่แล้วน่ะ โอเค
อย่าต้องทำไปหาแกะดิมันไม่หาแกะเลยนะ
โอเคเวลาใกล้จะหมดสำหรับ part นี้แล้วครับ
อ๋อทำไมครับ
part นี้ตอนนี้เจ็ดนาทีสิบหกแล้วครับเราได้แค่สิบนาทีนะครับ
โอเคเจ็ดนาทีสิบหกแล้ว ก็ รีบหาเร็วๆนะครับติ้งติ้งเราจะหา part สองไม่ก็ part นี้ก็ได้นะครับ
เดี๋ยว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  ครับดาบก่อน
โอเคครับดับก่อน ก็ต้องรีบหาเร็วๆนะครับคุณใบไม้ เข้าใจไหมครับคุณใบไม้
เข้าใจครับ
และอย่าลืมถั่วที่ผมฝากซื้ออ่ะ
อ้าว
ลืมละสิไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่ได้โอ้โหเห็นนะบอกแล้วไม่ไม่ยอมหาเตียงนอน หาเตียงนอนอีกไหมมันก็ มืดมืดมืดสักพักหนึ่งแบบมันก็จบ part นี้ไปเลยก็ได้ เพราะมันมีภาคสองอยู่ไม่ใช่เหรอ
แก
เจ๊มาแล้วลูกชายมันดี
โอ้ยมันวิ่งไม่ได้ละ
ไปหาหรือเปล่า
วิ่งไม่ได้ละ
ทำไมนะเหนื่อย
มาว่ากลับกลับกลับบ้านก่อนดีวะ
อ๋ออาหาร เอากลับบ้านก่อนแล้วก็ จบ part นี้เลย
โอเค
โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
ก็ขอ
สำหรับวันนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด
ครับ
subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอ่อ
ครับ
channel ของกวินคุณกวินไว้นะครับ โอเค
ครับแล้วผมก็ขอสวัสดีด้วยนะครับเพราะผมบ๊ายบายแล้ว
โอเคครับวันนี้ครับขอลาไปก่อนครับบายครับ
และอย่าลืมและอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
บายครับบายครับ
อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ
บายครับบาย
กดไลค์คุณใบไม้นะ
บายครับบาย
ก็ part สอง part สองครับเออ bye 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 bye.
บายครับ